ปกติไม่เคยเขียนชื่อใครพี่บาส
เฮ้ยต้องเขียนเขาบอกไม่เคยเขียนกูเปิดซิงคือมันต้องได้แล้วแหละ
อ้าวทักไปขอเรียกร้องมาดีนะ
เอาดิ เอาคนจริงคนจริงจำไว้น้องๆบ้าคนจริงเข้าใจเปล่า
ใช่เหรอ
ไอ้บ้าคนจริง
โอ้มึงอะนอกเรื่องแล้วตอนนี้นอกเรื่องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย
กูขอหน้าผากไอ้มึงขอหน้าอก
กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่พวกเราช่อง
แฝดสยอง
แชร์แนวครับผมวันนี้เราจะมา
เปย์สาว
Bigo ครับผม
พอดีช่วงนี้เงินมันเหลือครับ
เป๋าตังค์มันสั่นแบบ
คืออยู่เฉยๆแล้วตังค์มันเหลือ
คือวันนี้เราจะมาเปย์สาว Bigo เห็นน้องๆเรียกร้องมาอยากให้พี่ทำเหมือนเดิมแบบเปย์สาวอีกอะใช่ไหมคือน้องๆเรียกร้องเราก็จัดให้ไม่รอช้าจัดเลยคอนเทนต์ของเราวันนี้ก็คือเราจะเปย์จนกว่าเขาจะ
เขียนหน้าเรา
ไม่ได้เขียนหน้า <laughs> เขียนชื่อเขาว่า
เราได้คิดกันแล้วเราได้คิดกันแล้วเราได้ตกลงกันแล้วว่า
เราจะเปย์จนกว่า
เขาจะเขียน
เขาว่า
แฝดสยองบนหน้าของเขา
ไม่ใช่หน้าร่างกายส่วนไหนก็ได้
เอาส่วนไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ร่างกายเขาแล้วแต่เขาจะเขียนหน้าเขียนหน้าโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราก็จะมา เติมตังเข้า Bigo ก่อนไม่บอกนะเท่าไหร่ก็คือแบบคือต้องเปย์เยอะคือเป๋าตังหนักนะต้องเอาหน่อยต้องเอาหน่อย
มาครับเราก็เข้าแอป Bigo กันเลย
เรียบร้อยครับตอนนี้ก็เติมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเติมรหัสที่ชื่อบาสนะครับเปลี่ยนบ้างปกติโบ๊ทไง
แล้วก็ใช้ชั้นเชิงโบ๊ทในการ
อะไรอ่ะลองก่อนให้บาสลองก่อนไม่เกี่ยวดิฝึกเขาเรียกฝึกชั้นเชิง
น้ำลายฝึกเต็มปากกูเลย
ไม่เป็นไรมันน้ำลายเดียวกันตอนอยู่ในท้องก็ท้องเดียวกัน
เริ่มเลยเหรอ
เริ่มเลยอย่าไปรอ
ต้องเอาจากอะไรครับอาจารย์
ไม่โอ้อย่าเรียกอย่างนี้อย่าเรียกอย่างนี้
เอาครับแล้วก็เราก็มาคนแรก
อะไรเดี๋ยวกูเอง คือ
ดีจังเอาหาดิคนแรกอ่ะ
คนแรกเลยเหรอวันนี้เราจะอยู่ในรหัสของพี่บาสนะครับนี่ครับรหัสพี่บาสนะครับ จะนั่งนิ่งทำไมรหัสมึงไม่เอาเองอ่ะ
ไอ้วุ้มันเก่งกว่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอาคนนี้นี่คนนี้มา
เอ้ยรู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่ก็เนี่ยก็เห็นเนี่ยคนนี้
เอาคนแรกโอ้ไม่ถือก็คือคนแรกก็ไม่ต้องรอช้าแล้ว
ต้องให้เขาเห็นเราก่อนนะ
ต้องให้เขาเห็นก่อนคือเอาแบบ เยอะไป
ของใหม่
ของใหม่เหรอ
เฮ้ย100เหรอ
ก็แค่100ก็คือให้เขาเรียกชื่อเลยให้เขาเรียกชื่อ
โอ้ยพี่บาส ขอบคุณค่ะพี่บาส
ดีครับ
ดีครับ
มาต้องบอกประเด็นชื่ออะไรอ่ะ
ค่ะพี่บาสส่งผิดหรือเปล่าเขาต้องส่งวินเนอร์
อ่ะส่งใหม่พี่บาสส่งใหม่ไหมตกลงส่งใหม่ไหม
ให้ส่งอะไร
วินเนอร์
อันไหน
นี่100เหมือนกันส่งแล้ว ส่งใหม่แล้วก็คือใจ นี่
โอ้ยตัวนี้แหละ
ได้อะไรอ่ะถูกยังได้อะไรอ่ะอันนี้
ถูกยังถูกยัง
ใช่แล้ว
ฮ่าฮ่า
ไม่มีอะไรมากแต่ของเคลียร์
คือแบบว่าอยากให้เขียนชื่อต้องทำไงครับ
อยากให้คิดจะทำยังไง
ตึง
ไม่อ่าน
เดี๋ยวก็อ่าน
ของพี่บาส
หน้าไปแล้ว
เขียนชื่อเหรอ
เฮ้ย
เขียนชื่อ
เฮ้ย
เขียนชื่อต้องส่งของ 1,000นะดิ
โอ้1,000ก็มาดิ
1,000ใช่ไหม
โอ้โห
ถามก่อน 1,000 ใช่ไหม
ขอ1,000นะดิ
1,000 ใช่ไหม
กินของ
ได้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  อะไรก็ได้1,000อ่ะอันนี้ไปของใหม่นิวโบ๊ะ
1,000เฮ้ยส่งให้จริงปะเนี่ย
เอาก็ดูดิ
ก็ดูเอาอ่ะ
ต้องมาแล้วขอคำว่าแฝดสยอง
วักหน่อยวักหน่อย
เอาดิเอาดิ
จัดไป
ไอ้ว่ามัน
จัดไป
ไอ้ว่ามันดีว่ะ
ก็มาดิครับ ลืมบอกเขาเป้าหมายวันนี้เราคือแค่
ทำไมต้องแฝด
3 คนนะครับ3คน
สามคำ เอาเหรอ
3คนไม่ใช่ 3คำ
แฝดสยอง
3คน3คำก็แค่คำนี้
อ๋อเฮ้ย เราได้ถือว่าคุ้มอยู่
ได้แล้วคนหนึ่ง อุ้ยอย่าก้มอย่าก้ม
อ่า
โอ้ยปวดหลัง
อืม
ที่นี่แฝดเหรอคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้จักเฉยเปล่าเลย
เปล่าเลยฮ่าฮ่าเปล่าเลยเปล่าเลย
เปล่าเอาเลยฮ่าฮ่า
แฝดสยอง
แบบสยองครับ
เขียนแล้วสมมติว่าแบบว่าเป็นคนที่ตายแล้วมาส่งให้กูปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ ย
กลัวผีนะจริง
แฝดสยองเขากลัวเลยอ่ะ
ๆฝันปะวะ
ชื่อช่องเขาแฝดสยองโอ้โหมีคนรู้จักอีก เอาดิโอ้
อ่ะ รออยู่มึงนี่รอครับรอ
โอ้ รอฉันรอเธออยู่
รอฉันรอเธออยู่
เขียนพอปะเนี่ย
เอ้ยพอหรือเปล่าเนี่ยพอหรือเปล่าไม่พอส่งเพิ่มได้นะ
เออ ยังชอบเลยว่ะ
โอ้โห
โอ
เสร็จแล้วแฝดสยอ้ง
โอ้โห
ย
โอ้โห very good ชัดๆเลยอย่างนี้ขอเต็มๆหนึ่งทีแบบสยองหนึ่งทีเต็มๆโอเค
แฝดสยอง ผ่าน
รู้เรื่องสวยครับ
ก็เขียนกูนี่
สวยครับสวย
น่ารักจัง
เออ
อ้าวอุตส่าห์พิมพ์ไป
อ๋อเขาจะติดกิฟต์ให้เขาจะ
อ๋อ
เปิดให้เรา
ดิว ภารกิจที่หนึ่งดิว
เดี๋ยวผมขอดูเขาติดกิฟต์ก่อน
เอาพี่โบพี่บ้าเอาโอ้ยดูติดกิ๊บด้วยนี่ โอเคครับ โอเคผ่าน
โอเคแล้ว
ไปเราไปคนต่อไปดีกว่า
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายครับ
สาเรียของจริงอ่ะ
ครับ
บ๊ายบายครับ
ไปมาครับเรามาคนต่อไปครับเฮ้ยอันนี้นี่คนนี้ที่เราเปย์ไปรอบแรกอะ
เปลี่ยน
โหลโหลอะกดอย่างนี้แม่งเลยโหลโหลทักทายหนึ่ง
อย่า ทักทาย 100
winner ไปเลยทักทายทักทาย
ทักทายทักทาย
ทักทายอันนี้คือทักทายครับเก้า
พี่ ขอบคุณ
อุ้ยพี่วัดอุ้ยเรียกพี่วัดคือตอนนั้นเราใช้รหัสโบ๊ทอันนี้เป็นวัด
อืม
พี่มาโหลโหลนี่เรียกหนูให้หนูมองกล้องใช่ปะ
ดีครับเขาจ้าจะจำไม่ได้ว่ะ
ทำไมรู้สึกว่ามึงเล่นแต่กูเขินวะ
ก็เขาเรียกชื่อมึงอ่ะ
ไอ้โบ๊ทจัดไปจัดไปอีกทำยังไงดีตอนเนี้ย
อย่าเพิ่งอย่างนี้ก็คือไม่ไหวแล้ววาดรูปสักหน่อยคือเซียนนี่วาดรูปสักหน่อย
ไปจัดไป
จะไป
ถือว่าได้ถือว่าผ่าน อืม
อันนี้ไปดู น้องฟองขอส้มตำอันหนึ่ง
เฮ้ยขอส้มตำเหรอ
ดูดิ อยากกินส้มตำเหรอ
อย่าเพิ่ง 199โอ้โหเอาไปเอาส้มตำไปกินก่อนไปก็คือส้มตำ เอาดิเอาดิเอาดิอยากกินแค่ส้มตำเหรอ
กดฟอหนูยัง ไม่ฟอใครเลยคะเราอะ
โอ้โหโอ้โหจะไม่ฟอใครเลยนะเราอ่ะเขาบอก
ไม่ได้ผมสายเก็บเงียบ
กูฟอเองนะ
เอาให้กูฟอเลยเหรอ
ทำไมก็กูฟออ่ะจบอ่ะ
99ได้ไหม
อ่ะได้
อะไรนะ
เคยเห็น skill ลิ้นแล้วปะ
เออเฮ้ยเฮ้ยยังไม่เคยอะดี
ลิ้น BIGO ไม่เคยเห็น skill ลิ้นฟอเฟิร์นอะบอกเลย
ยังไม่เคยยังอะดีทำไงอ่ะ
ยังอะไรลองลั่นธงชาติ99ดิ
ฮะอะไรนะ
ได้เห็นเลย
ธงชาติ99
ทำไงอะ
ธงชาติ99เหรออย่างนี้เหรอธงชาติ99ไม่รู้อ่ะใช่ปะ
เฮ้ยนี่คนจริง
คนจริง
โอ้โห
นี้
อะโถ
โถโอ้มึงอะนอกเรื่องแล้วตอนนี้นอกเรื่องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย
เบา เบาเบา เบาได้เบาเบาได้เบา
เบาได้เบาเฮ้ย
เบาเบาเบาได้เบา
มือสั่นไม่หมด
ล้นล้น
ล้น
ส้มตำก็ได้กินแล้วเบาได้ ธงชาติก็ได้แล้ว
อยากให้เขียนชื่ออะ
อยากให้เขียนชื่อต้องทำไง
ต้องทำไง
ช้างไปจับตั๊กแตนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยขี่ช้างจับตั๊ก
พี่บาสกดช้างให้น้องคนสัก ตัวสองตัวได้ไหมคะเดี๋ยวเขียนชื่อตรงหน้า
ขอดูช้างหน่อยดิ
2,500ดิวเปล่าดิวเปล่า
ช้างตัวหนึ่ง
ช้างตัวหนึ่ง
ขอหน้าผากนะ
ขอตรงหน้าอกเอาดิเอาหน้าอกอะก็พูดแล้วอะเอาดิ
กูขอหน้าผากไอ้พวกขอหน้าอก
นมก็ไม่มี
เอาดิอันไหนขอดูหน่อยไม่มี
ไม่รู้แล้วไม่มีนมอ่ะ
เขาอยากให้เขียนตรงนั้นอะทำไมอะ
เห็นนมบ้างไหมเนี่ยนมก็ไม่มีเขียนหน้าอก
ไม่พูดเยอะอะอย่าลีลาเดี๋ยวเขาไม่เขียน วูเดี๋ยวคนส่ง99เขาตายจนพอดี เอาดิก็ขี่ช้างอะ
ก็ช้างเมืองไทย ช้างเมืองไทย
เอาดิก็ช้างพี่มันใหญ่โตมโหฬารอยู่แล้ว
เออ
เบลเลอร์เลย
ไม่ต้องร้องเอาไป
ฉันเป็นอะไรเหรอ
ขอ
เป็นกระดานไว้บอร์ดอย่างนี้เหรอจะเลยมาเขียนนะ
เฮ้ยพิมพ์คำนี้ไปเขาน่าจะรู้จักแน่นอนเลยใช่ป่ะ
เออว่ะ
เออว่ะเออว่ะคำนี้
เอาดิ เอาดิเอาดิ
อันนี้มันบานโบนแบบอะไร
รู้จักรู้จัก
ชอบอ่ะดิ
โป๊ะอะโป๊ะ
โป๊ะ
ตัวแล้วถ้าใช่จริงเนี่ยช้างต้องหมายตัวแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวขอดูก่อนขอดูงบก่อน 4,000 ยังไง เอ้ยมันเรียกร้อง
มันต้องได้แล้วแหละ
คือเรียกร้อง
คือมันต้องได้แล้วแหละหมดคือหมด
อ่ะเอาไป
ขอเรียกร้องมาดีนะ
เอาดิ
ขอ
เรียกร้องนักเหรอ
เสียคือเสีย เอาคนจริงคนจริงจำไว้น้องๆบาคนจริงเข้าใจเปล่า
ใช่เหรอ
ไอ้บาคนจริง
เหมือนกูเป็นหุ่นยนต์คอยพิมพ์อ่ะ ต้องเขียนแล้วแหละ
คือต้องเขียนแล้วแหละเขียนก่อนแล้วแหละ
ต้อง โอ้ยลนกูเจอ skill ลิ้นไปลนเลยกู เอ้ยทุกคนดูครับ เอ้ยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
โอ้ยทำไมเขาว่าแฝดใหญ่จังอะแล้วสยองจะอยู่ไหนอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบอกผมบังครับผมบังอ่ะเอาดิเอาดิเอาดิอุ้ยอุ้ยดู
มันจะพอไหมอ่ะหนูว่าผมบังอ่ะต้องเอาช้าง เป่าออกไหมเนี่ย
อะไรอีกแล้ว
โอ้ยเอะก็ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า อุ้ย สยองเขียนตรงไหนเนี่ย
ข้างล่างแฝด
ข้างล่างแฝดตัวเล็กๆเขียนตัวเล็กๆก็ได้เขาบอกว่าสยองเขียนตรงไหน ข้างล่างโอ้ยสยองโอ้ยโอ้ย
สยอง
สยองสยองสยองอย่างนี้สยองเกิน
เอาเลย
ไม่ได้ปรับนะเนี่ย
ดูลูก
ต้องเขียนยังไงอ่ะ
อยู่น้ำลายอ่ะ
นะ
เป๊ะเป๊ะเวอร์เป๊ะเวอร์
แถมมีแถมด้วย
แถมด้วยแถมด้วยแถมด้วยเอา
ม่วง
โอ้แถมหัวใจ
หัวใจด้วย
โอ้โหโอ้โหแฝดสยองตายแล้ว
ไอ้สยองมาทำพิษอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว
พี่บาสค่ะ
โอ้
ชอบไปตอนผมไม่ขอใช้ตัวได้ไหมคะนะ
ขอย้ายตัวเดี๋ยวเราไม่มีงบให้คนต่อไปอะสิ
น้องๆดูอีกทีขอแค่แป๊บขอแค่แป๊บเพื่อเขาจะแอคท่าอุ้ยดูอันนี้
ขอแค่3 2 1
โอ้ไม่เห็นสยองตายแล้วไม่เห็นเลย อู้เอาสิเอาสิ โอ้ย
ไอ้บ้า
กูชิบหายแล้ว
พร้อม
อ๋ออ๋ออ๋อแคปจบ อุ้ยอุ้ยใครส่งช้างทับใครส่งช้างทับครับใครส่งช้างทับครับทับก็ทับไปเถอะไม่เอาแล้วไปแล้วไปดีกว่า
เดี๋ยวเราต้องมีคนนึง
เหลือหนึ่งคน
ไว้3 คน
เหลือหนึ่งคนคุ้มไปต่อ
ต่อไปเป็นคนที่3ของเราคนสุดท้ายแล้วเรามาดูว่าเราจะได้ไหมเขาว่าแฝดสยอง
มันต้องมีเพลง
มันต้องมีเข้ามาแล้วสดชื่นอะไรอย่างนี้
ชื่อเรียกน้ำย่อยเหมือนเดิม
ดูก่อนเพชรเหลือเท่าไหร่
ส่งไปสิ99นี่เรียกน้ำย่อยต้องเฮ้ยเฮ้ย
ดีครับ
ดีครับ
ต้องรีบเดินเกมน้องๆจำไว้จำพี่ไว้
ชื่ออะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอดูหน่อยสิโอ้เอวคือดีเอาไม่ตอบไม่ตอบได้จัดไป
ไม่ตอบ
ขอวงใหญ่ๆปั๊บเอาดิเอาดิ
โอ้ย
โอ้โหอ้าวอ้าวไม่มองไม่มองเลยฮัลโหลไม่มองเอาเฮ้ย
เห็นไหมซูมเห็นไหม
ชื่ออะไรอ่ะเขายังไม่ตอบเลย
ชื่ออะไรอ่ะดูก่อน
ชื่อน้ำหวานค่ะพี่บาส
น้ำหวานนะครับพี่บาส
หวานจริงก็เปล่า
หวานจริงก็เปล่าพี่บาสส่งพี่บาสสั่งมาเอา
พี่บาสไม่ตามหนูมาส่งของให้หนูนี่คืออะไร
อ่ะติดตามให้เขาหน่อย
ติดตามแล้วครับติดตามนะครับ
หวานจริงก็เปล่าจะลองปะล่ะ
เฮ้ยพูดอย่างนี้พูดดีพูดดีเหลือ1,900อ่ะ winner ไป winner
เฮ้ย
แอคหน่อยขอแอคหน่อยอยากให้เขียนชื่อ
พี่บาสตกขนาดนี้ส่งใจหนูเลยเปล่า
โอ้โหเอาใจไปเลยอะเอาใจไปเลย
เอาไปเลยเอาไปเลย
เอาใจไปเลย
ปกติหนูไม่เคยเขียนชื่อใครนะพี่บาส
เฮ้ยต้องเขียนตรงไหนก็ได้อะเขาบอกไม่เคยเขียนกูเปิดซิง
เขียนยากจังวะ
คำพูดมึงได้ว่ะไอ้โบ๊ท
ไหนก็ได้ครับโอ้5 ดาวยังไม่เขียนเลยพี่บาส
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่บาสไม่ให้หนูเขียนไหม
พูดอย่างนี้เอาพูดอย่างนี้
ไม่พี่บาสมาเขียนเองหรือเปล่า
บอกเฮ้ยเฮ้ยพี่บาสมาเขียนเองหรือเปล่าบอลลูนบอลลูนไปบอลลูนไปอะลอนบอลลูนไปต้องเขียน
บ้านแล้ว
เขียน
แล้วแหละ
ต้องเขียนอะคือมันต้องเขียนอะ
พี่เคยเห็นหนูที่ไหนหรือเปล่า เขาเขียนชื่อพี่เหรอ
ไม่รู้อะเคยเห็นครั้งแรกแล้วก็โดนเลย
ในฝันหรือเปล่าในฝัน
อ๋อในฝัน
ในฝัน
ในฝัน
โอ้โห
ในฝัน
แหมเขียนชื่อเหรอ
ขอคำว่า
เอาไอเดียเอาไอเดียทุกคนพี่บาสเขาบอกให้เขียนชื่อเขาอะ
ถ้าไม่ได้นี่คือจบแล้วนะ
ก็คือคลิปนี้เราไม่ได้นะ
ขอคำว่าแฝดสยองเดี๋ยว กูรู้แล้วไอ้เหี้ย
เออรู้เฉย
อ้าวรู้เฉย
แฝดสยองไอ้เพนกับไอ้ แน่เลย
เฮ้ย
ห้าดาวก่อน
อะไร
ใช่เหรอใครเหรอ
อะไรอ่ะ
ใช่หรือเปล่า
ใครอ่ะ
กูรู้แล้ว
รู้อะไร
รู้โอ้โห
ถ้าคนหนูไม่รู้จักพี่เนาะ
โอ้ยเขารู้จักเหรอวะเอาเขียนจริงๆเขียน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 
เขาเขียนใช่ไหมอ่ะแฝดสยองที่ทำยูทูบวะที่ผ่านเลย
น่าน
เรียบร้อย
แล้วพี่เหมือนเขารู้จักเหรอรู้จักเหรอไม่รู้อ่ะ
เขารู้จักเหรอแต่สยองที่ทำ
ไม่ห้าดาวไม่เขียน
YouTube ปะโอ้
ใครเม้น
โหใช่ได้หกล้มเหรอเอ้ารู้กันหมดเลยเอ้าหายแล้วเอ้า
ก่อนล้มอย่างอื่นล้มใจหรือเปล่า
อุ้ยล้มไปแล้วสิ
สมองผมมันแล่นตลอดเลยนะครับมันคือ
บาสที่ทำ YouTube ใครวะ
บ้าไม่ได้ทำ
บ้าไม่ได้ทำโอ๊ยแต่หนูไม่รู้จักนะจริง แต่ว่าเด็กก็บอก
เอาสรุปไม่เขียนเหรอรออยู่นะนี่ขาวแล้วเลยขาวเนาะ
แล้วสุดเขาจะเขียนไหม
ไม่รู้สิ
แค่หน้าก็รู้แล้ว
ต้องให้ดอกไม้แล้วอย่างเงี้ยอ่ะ
อยากเห็นของเด็ดปะ
อุ้ยอยากเห็นของเด็ดปะเขาอะ
ถ้าไม่ตายของหนูอะไม่ส่งเหรอ
ฮะ
อยากเห็น
ส่งใจมาดิ
เขาบอกส่งใจอ่ะโธ่ส่งใจก็ส่ง
ส่งใจส่งใจ
อยากตอบไหม
ใจสิไม่สนุกอะมีคนรู้จักคือไม่สนุกเลยนี่ไงส่งใจถ้าทำไมอะก็ส่งใจเอาไปเลย
ตายของหวานคง
ส่งใจแล้วพิมพ์ด้วยส่งใจแล้ว
เอาไป
พี่พานค่ะ
ส่งใจแล้วนะ
ฮัลโหล ส่งใจแล้วนะ
เขียนสิ
พี่อยากโดนปะคะ
อุ้ยพี่อยากโดนปะคะถ้าเป็นผมที่ผมอยากโดนนะคะ
ว่าไงคะพี่ก๊อต
ตอนเนี้ยอยากให้เขียนก่อน
รอดูคำว่าแฝดสยองอยู่
งบน้อยก็อย่างเงี้ยแหละ
น้องพี่งบน้อยพี่เติมไปน้อย
รอดูคำว่าแฝดสยองอยู่นะ
เอา
ได้
เออต้องอย่างนี้
เออ
ดิว
เออ
พี่อยากเห็นท่าไม่ตายของหนูหรือเปล่าคะ
ท่าไม่ตายอะไรอ่ะเฮ้ยท่าอะไรอ่ะอยากรู้อ่ะ
ห้าดาวคือท่าไม่ตายทำไมต้องคำว่าแฝดสยองหนูไม่เข้าใจพี่บาส
โอ้โหเฮ้ย
หรือเปล่าวะ
มากำลังจะเขียนแล้ว
เรียบร้อยครับคำว่าแฝดสยอง
เอ้ยลายมือสวยด้วยลายมือสวยด้วย
เฮ้ยสวยเขียนตรงนี้อีกแล้ว
คืออันนี้ผมไม่ได้ขอนะครับ
อ๋อ อันนี้ผมไม่ได้ขอนะ
ผมไม่ได้ขอเลย
ผมไม่ได้ขอเลย
ไอ้โบ๊ท
อ้าวกูเห็นเขาอันนี้คือเจ้าตัวหนังสือ
เบาได้เบา
มันก็
ไปห้องไหนก็เจอแต่แฝดสยอง
โอ้โหโอ้โหมึงดูดิมึงดูเอาเหอะอะ
ดูเอาเหอะ
ดูเอาเหอะ
ดูเอาเอง
ดูเอาเองเหอะโอ้ยจุ๊บทีโถอย่างนี้ จุ๊บที เฮ้ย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 โอ้โห้
โอ
โอ้
โอ้ตาย
ตายกูตายตายกูตายเป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่ไหวละไปอ่อนน้องๆคือภารกิจเราสำเร็จลุล่วงนะจ๊ะหยุดก่อน คือ ไอ้บ้าไอ้บ้า
มันดีจริงๆเลยเดี๋ยวขยับก่อนขยับก่อน
คือมันดีจริงๆเลยอะ คือมันดีจังเลยอะหมา โอเคครับตอนนี้ก็จบคลิปแล้วครับ
โอเคครับ
จบคลิปแล้วครับครบ3คนเป็นที่เรียบร้อยหมดไปเรียบร้อยเงินนะครับ
สำหรับแฝดสยองก็สยองพอตัวอยู่
ก็สยองนะครับก็คือเข้าไปคนรู้จักเฉยเลยโอเคครับสำหรับคลิปแบบนี้นะครับน้องๆอยากให้เปย์อีกก็กดไลค์มาเป็นกำลังใจแล้วเราก็จะมีกำลังใจเปย์อีกครับ
ครับผม
ทุกอย่างคือการแสดงหลังคลิปคือการแสดง
แสดง
กดกลับไปโหมดเดิม
เมื่อกี้แสดงนะครับ
นั่นเมื่อกี้แสดงนะครับพี่
แล้วเขาผมกลายเป็นคนปกติก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกด
ใช่ครับ โอเคครับ กดไลค์แชร์ Subscribe
แล้วก็อย่าลืมกด
กระดิ่ง
ที่สำคัญอย่าลืม
ติดตามเพจแฝดสยอง กลับไปเคลียร์ด้วยนะเราอะเคลียร์ด้วยนะ
เคลียร์อะไร
ฮะ
เคลียร์อะไร
โอเคไม่มีอะไรแล้วครับปิดคลิปเลยครับจังหวะนี้